สกุลใดหุงต้มใส่บาตรตอนเช้ามีอานิสงส์ 5 ประการดังนี้ครับ 1. ย่อมได้ต้อนรับแขกที่ควรต้อนรับตามเวลานะครับ ถ้าเราตื่นเช้า มีญาติมีแขกมาบ้านตอนเช้า เราก็เตรียมตัวทันนะครับ 2. ย่อมได้บูชาเทวดาที่รับพลีกรรมตามเวลานะครับ ก็คือมีเทวดาที่รอให้เราอุทิศบุญให้อยู่นะครับ 3. ย่อมได้ต้อนรับสมณะผู้ฉันหนเดียว เว้นจากการฉันในยามวิกาลตามเวลานะครับ ก็คือได้ใส่บาตรพระตอนเช้านั่นเอง 4. คนใช้คนงานย่อมไม่หลบหน้าทำการงานนะครับ หมายความว่าถ้าเราตื่นเช้า คนใช้ก็จะยิ่งตื่นเช้ากว่าเรานะครับ แต่ถ้าเราตื่นไม่เป็นเวลา บางทีเขาอาจจะมาสายกว่าเราเสียอีกนะครับ และข้อ 5 อาหารที่ได้ทำตอนเช้านั้นย่อมมีรสโอชานะครับ ก็คือมีรสชาติดีและร่างกายพร้อมต่อการรับอาหารครับ